สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับหนุ่มมหาชัยหัวใจนักสู้นะครับ อยากเล่นกับเซียนสุชาตินะครับ สักยาวๆหน่อยนะครับ วันนี้ขอ6กระดานนะครับ6กระดานต้านเซียนชาติอยู่หรือไม่ชมนะครับ กระดานที่1นะครับ กระดานที่1หนุ่มมหาชัยนี้ ได้มาเทสหลายครั้งนะครับ คราวนี้ ฝีมือนะฮะฝีมือ สุดยอดนะครับ เลยให้ สู้ระดับเซียนสุชาตินะครับ เพราะว่าหนุ่มมหาชัยนั้น ฝีมือก็ยังไม่ถึงว่าเป็นเซียน แต่ว่าใจสู้นะครับ ก็เลยให้โอกาส คราวนี้ เล่นกับอาจารย์สุชาติหรือว่าเซียนสุชาตินี่แหละครับ ผู้ที่มีอาวุธแพรวๆเล่น ไม่ระมัดระวังก็โดน เล่นงานเหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้หนุ่มมหาชัยจะต้าน เซียนสุชาติได้หรือไม่ประการใดนะครับ ชมไปให้ ยาวๆนะครับ กระดานที่หนึ่งนี้หนุ่มมหาชัย ได้ หรือว่าเป็นต่อแล้วนะครับ ได้เปรียบ นะฮะได้เปรียบหมากที่ได้ขึ้นฮอตแล้วนะฮะแล้วก็มา สกัดกั้น บรรดาหมากทั้งหลายนะครับ แล้วก็ เซียนสุชาติเข้าฮอตแล้วนะครับ หนุ่มมหาชัยก็คงจะ เข้าฮอตตัวที่สอง แบบนี้ก็ โดนกินสิครับนี่ ตัดสินใจเลยนะครับแลกเพื่อกินสองนะ ทำให้หมากได้เปรียบนะครับ หนุ่มมหาชัยนั้นคิดถูกต้องแล้วนะครับ ได้เปรียบหมากแล้วก็ โอกาสที่จะ ต้าน เซียนสุชาตินั้น มีโอกาสสูงนะครับ เซียนสุชาติเซียนสุชาติแลกกินยิ่งแลกกินยิ่งหมดนะฮะ หมากเหลือ เพียงตัวเดียวคือฮอตตัวเดียวนั้นก็ คงจะ เหมือนจะยอมในตัวแล้วครับ จะ สกัดกั้นไม่ให้ หมากของ หนุ่มมหาชัย เข้าฮอตอีกก็คงต้านไม่ได้หรอกครับ หรือได้ก็ได้ชั่วขณะหนึ่งนะครับนั่นนะครับก็ นะครับ จะยังไงจะต้านไหม นะครับหนุ่มมหาชัยก็ นะครับหนุ่มมหาชัยก็มีโอกาสได้เข้าฮอตตัวที่2นั่นก็คือจบเกมสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับกระดานนี้นะครับ ครับ เป็น หนุ่มมหาชัยนะครับขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่2สุดยอดหนุ่มมหาชัยนะครับ ด่านที่2เร็วๆนะครับเดินเร็ว ไม่ได้มี ลวดลายลูกเล่นอะไรมากนะครับเดินหรือว่าเดินปูดปาดปูดปาดเลยนะครับนี่นะครับ ไปแลกกิน2นะครับ เพื่อทำพื้นที่หรือว่าเส้นทางที่เข้าฮอตนั้น ง่ายกว่าเซียนสุชาตินะครับ หยุดคิดนิดนึงแล้วก็อ้าวนะครับ จะทำยังไงต่อนะครับหยุดคิดนะครับหนุ่มมหาชัยไม่ผลีผลาม อ้าวคราวนี้หนุ่มมหาชัยได้เปรียบดีแล้วครับแลกกิน2ทำให้ได้เปรียบหมากอีกครั้งหนึ่งนะครับในกระดานที่2นี้นะครับ ได้เปรียบหมากที่มากกว่านะครับ ภาษีหรือว่าความได้เปรียบก็ชัดเจนเลยนะครับ กระดานที่2นี้ น่าจะเป็นของหนุ่มมหาชัยอีกแล้วนะครับ ครับก็ เป็นกระดานที่2นะครับ หนุ่มมหาชัยขึ้นนำ 2-0 ครับ มากระดานที่3โอ้โหหนุ่มมหาชัยนะครับเล่นงาน อาจารย์สุชาติอย่าง ไม่ไว้หน้าเหมือนกันนะครับ เล่นยาวๆวันนี้6กระดาน ตามความต้องการของหนุ่มมหาชัยนะครับมาไกลก็ ขอยาวๆหน่อยนะครับ กระดานที่3นี้เป็นยังไงนะครับนำอยู่แล้ว 2-0 นะครับ หนุ่มมหาชัยนี้ เปิดทางให้ตนเองได้ดีมากนะครับ ทั้ง โอ้โห นะครับ เอาคิดนิดนึงนะครับ คราวนี้ก็เข้ากินฟรี นี่คือความได้เปรียบนะครับ เข้ากินฟรีนี่คือความได้เปรียบ บรรดานัก สู้ทั้งหลายนะครับ ข้อระวังก็คืออย่าให้ฝ่ายตรงข้ามหรือคู่ต่อสู้กินฟรีโดยไม่มีเหตุผลนะครับ
Hmm.
ถ้ากินฟรีมันต้องได้ประโยชน์ นะครับ อันนี้กินฟรีฟรีเฉยๆนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับเซียนสุชาติอาจารย์สุชาติก็กำลังจะเข้าฮอตตัวที่2นะครับ ซึ่งจะในการเข้าฮอตนั้นจะสร้างความได้เปรียบหรือไม่นะครับ
Hmm.
ดูนะครับ คราวนี้หนุ่มมหาชัยต้องชิด พอสมควรแล้วก็อ้าว ก็แรกต่อแรกก็ไม่ได้ มีอะไรต่อประโยชน์ต่อฮอตเลยนะครับเพราะว่า ถูกแลกด้วยหมากนะครับ โอ้อาจารย์สุชาติก็ ดับฝันตัวเองแล้วนะครับ ถูกแลกกิน2ก็เสียฮอตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นกระดานที่3นะครับที่ หนุ่มมหาชัย สามารถปราบลงได้ว่าเพื่อตั้งคะแนนนำห่าง 3-0 ครับ กระดานที่4โอ้โหหนุ่มมหาชัยวันนี้ก็ ฝีมือเกินคาดนะครับ ตอนมา เทสหรือว่ามา สอบมาทดสอบดูนั้นก็ไม่เท่าไหร่นะครับ จนเราจัดให้สู้กับ เซียนสุชาติหรืออาจารย์สุชาตินี่แหละ แต่ว่าเล่นมาถึงตอนนี้แล้ว เป็น นักสู้ที่มีฝีมือ อีกคนหนึ่งนะครับ แฟนคลับมหาเก้า ครับ กระดานนี้ ยังดูอยู่ว่า ใครจะสร้างความได้เปรียบใครนะในช่วงนี้ยัง ดูไม่ออกนะครับ หนุ่มมหาชัยก็คิดยาวให้โอกาสคิดนะครับ ทีนี้หนุ่มมหาชัยนี้ก็ มีโอกาสที่จะเข้าฮอต ได้ไวกว่านะครับ ครับหนุ่มมหาชัย จะจัดการ หมากของอาจารย์สุชาติอย่างไรนะครับ นะครับตรงนี้ ช่วงนี้นะครับคิด ให้โอกาสคิดนะครับ
อืม
โอ้ เสียอีกแล้วครับเซียนสุชาตินะครับโดนกิน2นะ เสียเปรียบหมากอีกแล้วนะครับอีกแล้ว แบบนี้เซียนสุชาติ ก็ จะเป็นการลำบากอีกกระดานหนึ่งนะครับ ในกระดานที่4นี้นะครับ มีฮอต2ตัวเท่ากัน แต่หนุ่มมหาชัยได้เปรียบที่มีหมากอีก1ตัวนะครับนั่นคือความได้เปรียบ อ่ะ เป็นไง เซียนสุชาติจะต้าน ท้ายก็แลกกิน แล้วทำตนเองนั้นมี ฮอตเพียงตัวเดียวนะครับ ก็ถูก หนุ่มมหาชัยนะได้ฮอต2ตัวแล้วนะครับก็สบายนะครับ กระดานนี้ก็ ชนะเห็นแล้วก็กระดานนี้นะครับ ก็ต้องหลีกทางแล้วก็โดนแลกนะฮะค่าฮอต เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นำขัด4กระดานนะครับสำหรับหนุ่มมหาชัยนะครับกระดานที่5ครับ กระดานที่5โอ้โหวันนี้ท่วมท้นเลยนะครับสำหรับ หนุ่มมหาชัยนะครับ ฝีมือเยี่ยมยอดนะครับที่สามารถเล่นงาน อาจารย์สุชาติได้ขนาดนี้นะครับ โอ้เปิดทางได้ง่ายนะครับเปิดทางได้ง่ายขึ้น เพื่อเข้าฮอตนะครับหมากเท่ากันแต่ว่า รูปเกมนั้นได้เปรียบนะครับ โอ้โหเส้นทางนี้ไม่ได้แล้วก็เซียนสุชาติหมดแล้วล่ะครับหมด เพราะเส้นทางสาย นี่นะครับ สายตรงนี้ ยังไงก็ผ่านไม่ได้นะครับ ผ่านไม่ได้นะครับ จะผ่านได้ยังไงนะครับดูสิครับ เรียบร้อยเลยนะครับเซียนสุชาติโดนกินฟรี โดนกินฟรีอีกครับแล้วก็กินฟรีอีกครับ เป็นนำโด่งนะครับหนุ่มมหาชัย 5-0 ครับ มาสู่กระดานที่ 6 กระดานสุดท้าย สำหรับแมตช์นี้ตามความต้องการของผู้เล่นก็คือหนุ่มมหาชัยนะครับ มีโอกาสได้เล่นขอโอกาส ยาวๆนะฮะก็ได้ นะครับ กระดานที่ 6 ไปเลยนะครับ จะเป็นไปได้ไหมฮะนำหรือว่า ชนะ เพียวๆ6กระดานเป็นไปได้ไหมครับ ดูรูปเกมแล้ว มีโอกาสเป็นไปได้ครับ ความได้เข้าฮอต ก่อนนี่แหละครับความได้เปรียบ คิดนะครับ อ้าว ไปกินฟรีแล้ว หนุ่มมหาชัยต้องระมัดระวังนะครับ ต้องเดินระวังต้องไป นะหลอดแล้วหลอดพ้นนะครับ ก็ได้กิน ฮอตแต่ว่าหมาก ถูกกินฮอตแต่ว่าหมากยังมากหมากมากกว่านะครับนี่คือความได้เปรียบชัดเจน กระดานที่6นี้ เซียนสุชาติหรืออาจารย์สุชาตินี่โอ้โหนะครับ คงจะป้องกันตัวยากนะครับ ให้กินฟรีเอาไม่แลกกินนะครับ แลกกินตัวเองก็เสียบุคลากรไปนะครับ หมากก็ เสียเปรียบ หมากเสียเปรียบแล้วครับ หนุ่มมหาชัยก็จะเข้าฮอต ที่จะปราบฮอตได้ก็ต้องเข้าฮอตนะครับ หาทางเข้าฮอตตัวที่2เพื่อจะเล่นงานเซียนสุชาติได้นะครับ โอ้โหในแมตช์นี้นะฮะตื่นเต้นน่าดูนะครับ หนุ่มมหาชัยเนี่ยมาไกลนะครับ หนุ่มมหาชัย นะครับก็ เข้าฮอต2ตัวแล้วก็รอ เวลาที่จะเล่นงาน เซียนสุชาตินะครับเนี่ยได้จังหวะเล่นงานแล้วนะครับ เซียนสุชาติไปไหนไปไม่ได้แล้วครับก็เป็นอันว่าหนุ่มมหาชัย ชนะรวดเลยนะครับท่วมท้น 6-0 ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ